โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนเลยนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนนะใครอยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยว ไปใส่พร้อมๆกันเลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนทางด้านบนนะจะเป็น user บรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับ พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เติมเงินครบสองร้อยเก้าสิบเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะทุกคนอย่างเช่นนะผมเติมสามร้อยก็ได้หกร้อยนะทุกคนเติมห้าร้อยก็ได้ หนึ่งพัน นะครับทุกคนนะแล้วก็กดตรวจสอบ เนี่ย เนี่ยก็นี่ครับผมก็โปรโมชั่น ก็ ไอ ดี นะผมจะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนก็จะมีหัวข้าวหมวก F โคตรรวยนะครับผม ไอ ดี ปืนอัพ ไอ ดี หมัดเทพนะครับ ไอ ดี หัวขาวนะ ไอดีสายนักแข่งก็มีนะทุกคน ชอบ ไอ ดี แบบไหนก็จัด ไอ ดี แบบนั้นได้เลยนะครับทุกคนนะโอเคแล้วก็ไปไปดูวิธีการเติมเงินครับสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตรงนี้มันยังดูไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ไปดูใน YouTube นะครับแล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญนะผมที่สร้างนะผมมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตรวจสอบนะครับมันก็จะเข้าไปในเว็บเลยนะครับทุกคน สำหรับวิธีการเติมโค้ดเว็บนี้นะผมมาไปที่เติมโค้ดนะแล้วก็ใส่ โค้ดตามที่พี่ใส่ได้เลยนะทุกคน นี่ฮะ ดี ไอ ดี ขีดหนึ่งหกห้า หนึ่งหกสี่ห้านะครับทุกคน แล้วกดตรวจสอบครับ นี่ครับทุกคนแค่นี้เองนะทุกคนง่ายๆนะครับ หนึ่งร้อยเครดิตนะครับผม โอเคก็ไปดูนะผมมันได้จริงไหมนี่ครับมันได้จริงๆเลยทุกคนหนึ่งร้อย point นะทุกคน นี่ฮะแล้วก็ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป ใช้กันเลยนะครับ ก็นี่ครับผมก็จะมี ไอ ดี ของค่าย ไอ ดี ของ F นะครับก็ ชอบอันไหนก็จัดอันนั้นได้เลยเนาะก็นี่ฮะ หัวประมาณสายนักแข่ง มาดูสายไฮไลท์ไหมทุกคนจัดสายไฮไลท์ไหม จัดสายไฮไลท์ไป โอเคทุกคนได้มาแล้วครับสำหรับ ไอ ดี สายไฮไลท์นะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับว่ามัน ตึงไหมนะผมแล้วก็คุ้มไหมนะไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็จะเป็นนี่ครับผม ไอ ดี นี่แหละทุกคนเป็นสายนักแข่งนะทุกคนนี่ฮะไอสายไฮไลท์นี่สายนักแข่งสายไฮไลท์นะครับผมก็ นี่ครับมี มีตาแบบนี้ด้วยนะทุกคนมีถ้าเป็นปากลาวานะครับมีหมัดมังกรด้วยนะครับ แล้วนี่ครับผมรองเท้าไอ้กางเกงนะมันจะเป็นกางเกงยากุซ่าสีขาวไว้ทุกคน คือแบบเพิ่งมาเลยอ่ะทุกคนโคตรตึงอ่ะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็นะผมมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะผมเป็นซองยาวนะครับผมอัพเลเวลนะโคตรตึงทุกคน นี่ฮะ สำหรับเราก็ไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคน คือแบบ พี่แค่โคตรดีอ่ะโคตรตึงอ่ะ คือคุ้มจัดอ่ะทุกคน โอเคผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ